วันนี้ก็มีอาหารอยู่จำนวนหลายสิบชุดนะก็ เกิน ห้าหกสิบ ชุดด้วยกันนะก็จะนำไปแจกให้กับประชาชนทั่วไป นะใน ในหนึ่งชุดนี้ก็จะมีหลายอย่างมีทั้งนมขนมปังน้ำดื่มแล้วก็อาหารสดบ้าง อาหารแห้งบ้างนะอันนี้ก็จะมีข้าวกล่องด้วยนะหลายอย่างนะอันนี้ก็ ทั้งหมดนี้ก็เตรียมไว้นะเป็นอาหารที่ได้มาเดี๋ยวเราก็นำไปแจกกันอันนี้ก็เป็นอาหารแห้งอันนี้เป็นอาหารสดบ้างก็แล้วแต่ เข้ากันไปนั่นเดี๋ยวเราก็นำขึ้นรถนะเพื่อไปแจกให้กับ ประชาชนต่อไป ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่เราจะได้นำอาหารมาแจกแล้วเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง นะตอนนี้ก็ให้เจ้าหน้าที่อสมได้ไปตาม ชาวบ้านมารับสิ่งของ ก็เมื่อกี้ที่บอกไว้นี่ก็มีสิ่งของมาเยอะมากมายเดี๋ยวเราก็แจก นะให้กับประชาชนแถวๆนี้นะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง อ่าวันนี้ก็คงพร้อมแล้วก็มีญาติโยมมารอรับแล้วเดี๋ยวเราก็อ่าเริ่มทำการแจกกันอ่าโยมมารับเลย โยมเข้ามารับเลย หยิบเลยหยิบเลยอ่าไปโยมไป อ่าแจกเลย ครับคนละหนึ่งชุดนะครับโยมคนละหนึ่งชุดอ่าได้แจกเลยเข้ามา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 เลย อ่านี่ยายได้สมใจปรารถนาเลยปลาร้า
โอ้โห ได้ปลาร้าด้วย
อ่าไป นมบ้างขนมบ้างนะอ่าไปแบ่งแบ่งแบ่งกันแบ่งแบ่งกัน อ่ามามามา
อ้าวไปบ้านแอนนะ
อ่า
ที่ไหนก็ได้ค่ะ มาเลย
มามามารับไปมารับไปเด็กเด็กอะไรมาหมดเลยมาเด็กๆมาด้วย อ่าเด็กๆมาด้วย อ่า ไป เน้นไปไวไวไวเลยปุ๊บปุ๊บเขาร้อนเออปุ๊บปุ๊บหยิบไปเลย อ่าขนมบ้างนมบ้างขนมปังบ้างอาหารสดบ้างอาหารแห้งบ้าง อ่าไปไป หยิบเลยหยิบเลย อ่ายอมรับไปจ้า
ปั้นเดินปั้นเดินรับปั้นแล้ว
อ่ามานี่มานี่โนมารับนี่แล้วเร็วแล้วเร็วแล้วเร็วรับรับรับนี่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  อ้าวให้ยายถุงนึง อ่ามา
เอาปั้นเดินไปบ้าน
อ่าไปไปเร็วไป อ่ามามา อ่าแบ่งแบ่งกันนะโยมแบ่งแบ่งกันแบ่งแบ่งกัน อ่าแบ่งแบ่งกันจะได้ทั่วถึง อ่า นะ ตอนนี้ก็แจกไปเรื่อยๆนะ อ่าหยิบไป อ่าโยมมาเลยใครที่ยังไม่ได้รับมาเลยนะ อ่าใครใครที่มาใหม่มาเลยใครที่มาใหม่มาเลย อ่าไป
เดินไม่ไหวบอกให้นั่งนั่นแหละเดี๋ยวเอาไปให้ เฮ้ยมายังไงเนี่ยเราเนี่ย จ้างมอเตอร์ไซค์ส่งป่ะ
อ่ามามามาใครยังไม่ได้มา
ขอบคุณได้ไหม
อ่าเนี่ย
พี่
นมนมได้ได้ได้เอานมไปเออ
ตัวมันใหญ่จัด
ไปไปไปอ่าขนมไป
ครับของป้าให้ชุดหนึ่งได้ไหมก็เดินไม่ไหว
ครับ อ่าได้ไปไปอ่า
โอเคครับขอบคุณครับ
อ้าวค่ะไป ไป จ้ะ เอาไปเลย จ้ะเอาไปแบ่งกันเอาไปทานได้ ประหยัดอาหารไป อ่าสองชุดมีมีเด็กมาด้วยสองชุด
ของพ่อสอง
อันนี้สองเหรอ
จ้ะ
อ่าสองชุดสองชุด
นี้สองรถเดินไม่ได้
อ่าอ่า เอาสองชุดสองชุด
เข้ามาสิ
สองชุดสองชุด
อ๋อของคนตายยังไม่ได้อ่า
อ่ามามามา อ่าไป
คนติดเตียงชุดหนึ่ง
อ่าชุดอีกชุดหนึ่งชุดหนึ่งข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
คนติดเตียง
อ่าไปไปไป
เหลือใครอีกไหม
ด้านนี้เลย อ่าไป
ฮะ
อ่าไป อ้าวยายมาอีกเหรอ
ปาก็มาเอาละให้หลานอย่างเดียว
อ่ามาหลานไปอันนมเนี่ยอันนั้นอันนั้นอันนี้อันนี้อันนี้อันนั้นนมอ่ะนมไปอ่ะยกเลยนะเอาไปหลานอ่ะนมไป
ขอบคุณมาก
อ่า เดี๋ยว
ก็จะมี
ไม่ไป
คนแก่มาไม่ไหว
อ่ะ
ตรงนู้นสอง
ยำแดงเอาไป